ปลาเห็ดข่อย ปลา มึงเนี่ย พุ่นปลา <laughs> พี่น้องป้องปลายเบิ้งซอยข่อยแน่ แม่นเบิดเลยตุปุติปินั่นขึ้นมาน่ะแม่นเบิดเลย ปาดพี่ พี่ แม่นเบิดเลย ปาดจะกลับไปเอากระตาได้บาด เพราะถุงเนี่ยถุงขยะมาถุงเดียวใบเดียวนี่หน่อยบางเนี่ยเต็มเลยนะ แม่นเลยเอาเอาเอา ปาดมาแล้วบ่เก็บกับบ่ได้พี่น้องมันต้องเก็บแม่ดอกใหญ่กว่ามือนั่นเด้อนี่ แน่น พี่น้อง หลายคัก เป็นตุปุตะปะอยู่นี่ พุ่นน่ะ โอ้ มาสร้างว่าแท้ เอาเก็บเอา มื่อนั้นมาท่านได้ออกเด้มองนี่ว่าท่านพูขึ้นมาเด้ขอพอท่านเห็น มื่อนี้แม่มา ปูตะปะอยู่ ป้าดมันแดดออกเนาะพี่น้อง เอาเฮ็ดแนวใดบ้าง ที่หลายคักแท้ ป้าด อือ หลายเหี้ยมึงเนี่ยนอกหัวพุ่นเต็มอยู่พุ่นน่ะ เต็มอยู่พุ่นพี่น้องโอ้ย ว่าสิบ่เก็บ ก็ต้องเก็บนะคะ เนี่ย ดอกนี้มันคือสิเถาแล้วบ่ บ่เถา โอ้ยเอาถุงใบใหญ่มาเด้เมื่อกี้ บัดเอาคืน จับ เพีย แม่นเหมิดพี่น้องเอ้ย เต็มเป็นเวิ้งเลยแม่ เป็นเวิ้งเลยแม่ คักแน่คัก อืม โอ้ย พุ่นน่ะอยู่นอกหัวก็เต็มอยู่ตรงนี้พุ่น ป้า หลายคักหลายนี่หั่น ว่าท่านได้ย่างไปเบิ่งมองที่ว่าคอย คอยเบิ่งอะแม่ อันมือนั่นที่ดอกน้อยๆตะปุตะปะนะ อันนี้แค่ทางเขาได้นี่ ว่าจะไม่เก็บ <laughs> เข้าป่ามันก็อดไม่ได้ใช่ไหม พี่พี่น้องเต็มอยู่มึงเนี่ย ป๊าด มันบานเราก็มี ป๊าดเถอะ สิเฮ็ดแนวใด นี่หน่อยกำลังขึ้น โอ้ อืม กองเต็มอยู่นี่ นี่นะ เหลืออยู่ดอกอ่อนๆอยู่ดอก ป้าดอหย่างมาออกคักออกแน่ออกกระเดียกระดอ เบิ่งแน่พี่น้องป้าดพุ่นน่ะ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่สอนน้ำข่อยบ่นั่นน่ะ ปาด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  คักแน่ เอาเลือกเอาดอกอ่อนๆมัน ปาดโถ เบิ่งแน่ กันมาแต่เมื่อวานพอดีเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จุ่มนี่ เอาเก็บพี่น้องเก็บ แม่นเบิด แม่นเบิดเลย โอ้ยเขาก็เอาถุงหน่อยมาเถอะบัดนี้ ถุงน้อยหน่อยพี่น้อง เนี่ยขึ้นมา เนี่ย อืม โอ้ย คักแน่ เบิ่ง นี่มัน ดอกมันแข็งอยู่แต่ มันบานแล้ว บ่เอา เอาดอกนุ่มๆพี่น้อง ก็สิใส่หยังเมื่อละบัดนี้ ก็เลยสิเอาถุงใบใหญ่มาละเด้ เปลี่ยนใจ อืม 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 พี่น้องเอ้ย อืม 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 เบิ่งแน่คักแน่คักแน่ อ่อนซ่อนได้หันนะ เฮ้ย ดูนะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งดอกนี่ ดอกบักใหญ่หนึ่งสองดอกนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดอกหนึ่ง เอา ขอย ขอยจะเอาใส่อย่างมือ นี่มันก็แข็งอยู่เด้ เนี่ยแข็งอยู่จ้ะ เก็บกองกองไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ย นี่คักเนี่ย ป๊าดตะคัก คักเนี่ยแท้ เนี่ย ป๊าดตะคักตะเนี่ย อ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้องเขาจะใส่หยัง เขาจะเอาใส่หยัง เขาจะเอาใส่หยังเมื่อ <laughs> คักหลายคักพี่น้อง พี่น้องเบิ้งซอยข่อย เบิ้งกลุ่มนี่เนี่ย เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง ไปเบิ้งกลุ่มที่ข่อยเบิ้งไว้มือนั่นที่ว่ามันกำลังตุมุติมิ ปาด ปาดขึ้นแล้วพี่น้อง บานแล้วนั่น บานเบิดแล้ว บานเบิดแล้วจ้า เบิ่งเนี่ย บานเบิดแล้ว ปาดตัว บานหมดแล้วนะคะ ก็ยังใช้ได้อยู่โอ้ยงามอยู่พี่น้องดอกยังงามอยู่เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ก่อน ข่อยบ่ได้เอาถุงมา โอ้ย เมื่อเอาถุงก่อนพี่น้อง ข่อยเอามามันเต็มถุงข่อยแล้ว ข่อยบ่มีถุงใส่ข่อยสิเมื่อเอาถุงใหม่ อาดหลายคักหลายเนี่ย เอาถุงใหม่มาใส่นี่ เก็บใส่ถุงใหม่ตัดขาได้แล้ว ใส่ถุงไปเลยค่ะ ใส่ถุง หลายคักหลายแน่พี่น้อง นะ จะดอกใหญ่ๆ อันนี้มันปล่อยมันสา คุณ บาน ป้าเฮ็ดก็โล่งๆนี่แหละพี่น้อง ไปแล้วเต็มกระทุงกับพี่น้องเลย